V Reporter presented by TrueMove H ช่วงที่ สาม สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i เครื่องดื่มโค้ก
จบไปอย่างสวยงามนะครับสำหรับในส่วนของรอบ Blind Audition ครับ ตอนนี้เรามาสรุปกันลืมกันหน่อยดีกว่านะครับว่าโค้ชแต่ละคนได้ลูกทีมคนไหนไปบ้าง เริ่มที่โค้ชก้องสหรัฐนะครับ week นี้รับเข้ามา สอง คนนั่นก็คือติ๊กและกอล์ฟครับ สรุปผู้แข่งขันของทีมนี้ก็คืออ้ำ ปอย แก้ว โอปอ อ้น ฟางข้าว แตงโม แซม เก่ง นิก ติ๊ก และกอล์ฟครับ โค้ชเจนนิเฟอร์คิมจัดหนักมา สาม คน นั่นก็คือปูเป้ กอล์ฟ และน้ำ ทำให้ตอนนี้ลูกทีมนำโด่งถึง สิบสาม คนครับ ทั้งลูกพีช แพ็ค เจนี่ อิง ดูโอพินบีน ปาล์ม นัท แก๊ฟ แบงค์ โอปอ ปูเป้ กอล์ฟ และน้ำ โค้ชโจอี้บอย รับมาสองสาว นั่นก็คือส้มและพึ่ง รวมเป็น สิบสอง คน ฟ้า กิต ริมี่ แนน เบน พละ วี ฝน แอน วอนัท ส้ม และพึ่ง ส่วนโค้ชแตมได้ลูกทีมเพิ่มมาสองคน ก็คือพีทและปลา รวมเป็น สิบสอง คน โอม ตุ๊กตา กิฟ สงกรานต์ ปอย ต้า ปุยฝ้าย ดรีม ดูโอข้าวฟ่างมิว เม พีท และปลา ในสัปดาห์หน้านี้นะครับเป็นรอบที่ทำให้เวทีลุกเป็นไฟ นั่นก็คือรอบ battle ครับ ผู้แข่งขันคนไหนนะครับจะได้ battle กับใครในเพลงอะไร ต้องลุ้นกัน ที่สำคัญในปีนี้มีกติกาเพิ่มขึ้นมา นั่นก็คือการ steal ผู้แข่งขันคนไหนที่ทำได้ดีบนเวที แต่ไม่ถูกโค้ชของตัวเองเลือก เขายังมีสิทธิ์ถูก steal จากโค้ชคนอื่นๆ แล้วยังต้องมาลุ้นกันต่ออีกนะครับว่าโค้ชแต่ละคนจะมีผู้ช่วยโค้ชเป็นใครบ้าง แต่ผมรับรองครับว่างานนี้มีเซอร์ไพรส์ครับ วันอาทิตย์นี้พลาดไม่ได้นะครับ ทางช่อง สาม ครับ กับ The Voice เสียงจริงตัวจริงซีซั่นที่ สอง นะครับ ตั้งแต่เวลา ห้าโมงสี่สิบห้า จนถึง หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมากไปกว่านั้น เราจะไปลุ้นพร้อมกันครับว่ารอบ Battle ในปีนี้จะสนุกถึงใจคุณผู้ชมหรือเปล่านะครับ และความพิเศษของผู้แข่งขันนะครับ ก็จะถูกเจาะลึกเหมือนเดิมครับใน V Reporter presented by TrueMove H นะครับ ในรูปแบบปกติครับ ทางช่อง True Music True Vision หกสิบหก และ เจ็ดสิบเจ็ด ส่วนความชัดระดับ High Definition นะครับ ทางช่อง True Music เอช ดี True Vision หนึ่งร้อยสิบสี่ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว เจอกันวันอาทิตย์ช่อง สาม สวัสดีครับ
This is the, this is the voice.